3 2 1
และนี่คือการเปิดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 19 อย่างเป็นทางการค่ะ
เรื่องงานวันนี้ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
โอ้โหดีใจดีใจมากที่ของดีของไทยได้นำมานำเสนอให้กับคนในชาติได้รับรู้ นี่คือของดีที่เราถูกปกปิดมาหลายหลายหลายสิบหลายร้อยปีเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมคือท่านรัฐมนตรีนี่ กล้าที่จะทำสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องเรา ชื่นชมผมชื่นชมงานนี้ครับ อยากให้ คนที่มีโอกาสมาดูงานนี้มาสัมผัสงานนี้แล้วจะรู้ว่าของดีของไทยนั้นเป็นยังไงนะครับ มาสัมผัสกันจริง ๆ ที่นี่เลย ไม่ต้องเสียค่าบัตรค่าอะไร ทั้งสิ้นนะครับ มาสัมผัสความดีของไทยนะครับ นี่เราสัมผัสได้ด้วยตัวเองขอให้มากันนะครับ ขอให้มากันเยอะๆครับ ครับผม
อย่างความพิเศษของในงานนี้ไฮไลท์มีอะไรยังไงบ้างคะ พี่นก
ความพิเศษในงานนี้ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าใครเข้าใจในเรื่องของกัญชายังสงสัยกันนะฮะ ทีแรกผมก็ไม่รู้ก็กัญชาเราก็มีความรู้สึกมันมึนเมานะ
อืม
แต่จริงๆพอมาศึกษามาได้ดูงานนี้แล้วจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วที่เขาปลดล็อกกัญชาเนี่ยเขาเอาสารสกัดเนี่ย มาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆในทางการแพทย์
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วนี่ก็เป็นศาสตร์การแพทย์ที่มีมา ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของไทยเรามาแต่ยาเหล่านี้ไม่ได้ถูกผลิตเพราะมีส่วนผสมของกัญชา ก็เลยไม่สามารถนำมาช่วยเหลือสังคมทางด้านการแพทย์ได้แต่วันนี้เริ่มทยอยออกมาให้เราได้เห็นเช่นสุขสายญาติสำหรับผู้สูงอายุ
อืม
หลายคนนอนไม่หลับไม่ต้องไปกินยากินยานอนหลับแบบฝรั่งที่เขาบอกกินแล้วเดี๋ยวเราจะสมองเสื่อมอะไรเงี้ย
ล่องลอย
ฮะแล้วไม่ใช่ว่าไปหยอดน้ำมันกัญชาอันนั้นก็ไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีสารสกัดออกมานะฮะออกมาในรูปของยาหลากหลายหรือจะเอาตำรับโบราณเขาเรียกว่าสุขสายญาติ
อืม
ไม่ใช่กัญชานะแต่มีกัญชาอยู่นิดนึงผสมอยู่แต่ก็มีตำรับยาอื่นๆอย่างเงี้ยพอได้มาศึกษาแล้วรู้สึกทึ่งกับนวัตกรรมทางการแพทย์ในอดีตของเราที่ถูกเก็บงำมานานวันนี้จะได้มาเผยแพร่นะฮะในทุกรูปแบบครับ
เห็นมีแบบมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นด้วย
งานนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้รับเกียรติจากกลุ่มศิลปินที่จะมาให้ความสุขกับคนที่มาร่วมงานแล้วก็จะเป็นสื่อกลางนะอย่างเช่นอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าก็จะเป็นสื่อในการไปเผยแพร่ว่าจริงๆแล้วกัญชาเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบวันนี้อาจารย์ไข่เดินแล้วเป็นไงบ้างครับอาจารย์
เก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงสุดจริงๆกับคุณนกบริพันธ์นะครับในฐานะนายกสมาคมวิทยุโทรทัศน์นะครับแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นายกสมาคมลูกทุ่งแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ตรงไหนครับตรงที่ว่าได้จัดเป็นไทยแลนด์นะเอ็กซ์โปที่เกี่ยวกับเรื่องของมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติปั้นแบรนด์ตัวนี้ นะครับปั้นแบรนด์ของภูมิปัญญาตะวันออกเพื่อจะนำไปสู่7ทวีปทั่วโลก ให้ได้รู้ว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของไทยนะครับแพทย์แผนไทยแพทย์พื้นบ้านนะครับที่เป็นมูลค่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์นี่คือ Creative Economy นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของชาติที่ยิ่งใหญ่ซึ่งแน่นอนจะมีการเรียกว่า on tour มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติไปทั่วโลกทั้ง7ทวีปแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนั่นหมายถึงว่าจากวิกฤตของโควิด -19 ที่ผ่านมาการตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรกัญชาฟ้าทะลายโจรและอื่นๆอีกกว่าเป็นพันชนิดจะตามหลังมาให้กับชาวโลกทั้ง7ทวีปได้รับรู้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะตรงนี้คือการปั้นแบรนด์ที่เป็นโมเดลที่สำคัญที่จะให้องค์ความรู้ กัญชาเพิ่งปลดล็อกเสรีจะให้ความรู้ในแค่ชั่วข้ามคืนเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถูกปิดกั้นให้เป็นยาเสพติดมาถึง 40-50 กว่าปีโดยทางชาติของตะวันตกแต่บัดนี้ทางชาติตะวันตกเองกลับเปิดกัญชาขึ้นมาทางฝั่งของเขา แต่องค์ความรู้ของเราถูกเหยียบมาประมาณ50กว่าปีเพราะฉะนั้นความสำคัญยิ่งกว่าในการจัดที่ MPAC นะครับเมืองทองธานีวันนี้ก็คือโมเดลมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติหรือ Thailand Expo 2022 ที่จะเคลื่อนไปให้ความรู้ทั้ง7ทวีปนั่นหมายถึงรายได้นั่นหมายถึงภูมิปัญญาตะวันออกจะเบ่งบานไปข้างนอกท้ายสุดสุดท้ายเงินก็จะกลับเข้ามาคืนสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลครับ
ขอบคุณมาก
จบเลย
อยากให้ฟังนะคะ
ชัดเจนชัดเจนครับ
งานมีกันถึงวันไหนคะอะไรอย่างงานมี
อาจารย์ฝากหน่อย 6 ถึง 10อาจารย์
6 ถึง 10ครับ6 ถึง 10มากันนะครับอยากให้ผู้ที่สนใจหรือคนที่ยังมีข้อกังขาอยู่มาในงานนี้แล้วจะได้รู้เลยว่า คุณประโยชน์ของสมุนไพรไทยนั้นมียังไงมันดียังไงมันยิ่งใหญ่ยังไงนะครับขอให้มากันครับ
คือในงานมีให้ความรู้มีอะไรครบถ้วน
มีทั้งคุณอยากจะปลูกเขาก็สอนการปลูกคุณอยากจะเข้ามาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนคุณอยากจะมาผลิตคุณอยากจะมาดูโรงงานคุณอาจจะมาดูเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาไม่ใช่แค่กัญชานะแต่สมุนไพรไทยทั้งหมด ทั้งประเทศเราเนี่ยนะฮะจะรวมกันอยู่ในงานนี้ 6-10 กรกฎาคมนะฮะตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลยนะครับแล้วก็เรียนเลยว่าฟรีนะฮะงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นต้องกราบขอบพระคุณไปยังกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์แผนไทยนะฮะที่สร้างงานนี้ขึ้นมาแล้วผมก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า บางทีสิ่งที่เรารับรู้อ่ะมันอาจจะยัง ไม่กระจ่างชัดอ่ะ อย่าเพิ่งไปนึกคิดอะไรตามข่าวใดๆก็ตามแต่มาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองแล้วจะรู้ว่าสมุนไพรไทยไม่ใช่มีแค่กัญชาแล้วกัญชาก็ไม่ได้มีความน่ากลัวยาทุกชนิดมีพิษเหมือนกันหมดถ้าเราใช้ผิดวิธีครับ